อยู่ที่วัดเขาเก้าแสนเก้าเก้าเส้งค่ะ พอดีจะมาผลักก้อนหิน หาสมบัติ หาสมบัติที่เขาว่าหัวนายแรงเอาสมบัติมาซ่อนไว้ที่หิน ถ้าใครผลัก ก้อนหินลงงั้นแสดงว่าเป็นหลานเป็นลูกหลานของหัวนายแรง เดี๋ยวเจ๊จะลองมาผลักดูนะ แต่ว่าวันก่อนมาคนเยอะอยู่นะ โอ้นุกก็มีอยู่ มามามา มามามาเร็วหญิง มาลูกมา ไหนอะ ไหนหญิงอะมาเร็วลูก
เออแป๊บนึง
มาเดี๋ยวเราลองไปผลักก้อนหินดูสิ ว่าหล่นไหม ถ้าก้อนหินนี้หล่น พวกเราก็ เป็นลูกหลานหัวนายแรง ไปลองผลักดูสิ
มีแมวด้วย
มีแมวด้วย
เมียวเมียว เมียวเมียวเมียว
มาไอ้นั้นก่อนแลแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรามามามา
อ๋อไว้
อธิษฐานก่อน ถ้าเราเป็นลูกหลานหัวนายแรง เราก็จะสามารถผลักก้อนหิน ก้อนนี้ได้ แต่ถ้าเราไม่ใช่ก็ไม่ไม่ได้ มาอธิษฐานกันก่อนมา ขอให้ผลักก้อนหินนี้ หล่น
แล้วถ้ามันหลุดขึ้นมาแล้วไม่ดังเหรอไม่พูดถึงเจ๊ต้องเรื่องทำคลิปแล้วดังแล้ว
ก็ดังเลย ก็ ก็ดังเลยเพราะว่าไม่มีใครไม่มีใครผลักล้ม
เมียวเมียว
ได้เลย
มึงเรียกมันนะ
อธิษฐานก่อนเร็ว
เรื่องแมวรักนะ เออ
โอ้โห
โอ้ย
อธิษฐานก่อน
น่ารักจังเลย
ถ้าเราเป็นลูกหลานหัวนายแรงจริงเราก็จะสามารถ สามารถผลัก จะสามารถผลักได้นะ
มามา
สวยนี่แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
เมียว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 
อ้าว
เอาเลย
ฝนตก
ไม่ไม่อันนี้ลมพัด
ทางขึ้นทางขึ้น ทางขึ้นก้อนหิน ทางขึ้นไปผลักก้อนหิน
แคบนิด เป็นแคบ
โอ้ทะเล
ถ้าเจ๊เป็นลูกหลานของหัวนายแรงนะ ขอให้เจ๊ ผลักก้อนหินนี้ ได้ด้วยเถิด ถ้าเจ๊คือลูกหลานหัวนายแรง ก็ขอให้ เจ๊กล้วยผลักก้อนหินนี้หล่นด้วยเถิด ไม่ขยับก็เยื่อนเลยไม่ขยับสักนิดเลย แต่ว่าดังกึดอ่ะ ดังกึดอ่ะแต่ว่า จริงอ่ะดังกึดเลย จริง
ไปถึงกระดูกหรือว่า
จริงมาดูนะคอยดูนะคอยฟังนะ มีความรู้สึกค่ะ จริงมาดูค่ะมามามา มามีความรู้สึกจริงๆนี่นี่นี่พูดจริงไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะ
ไปถึงกระดูกหรือว่าอะไรจ๊ะ
ไม่ได้พูดเล่นนะพูดจริงมันมันมีความรู้สึกอ่ะ มาเร็วมา มาเลย <laughs> จริงๆ ถ้าหล่นลงก็ไม่ตายหรอก
ตาย
มันจะตายยังไงล่ะหนู ถ้าตายก็มันก็หล่นลงทะเลนู่นแหละ แล้วพอพอหล่นไปมันก็ไปติดทรายนั่น ไม่ตาย แต่น่ากลัวจริงอะ น่ากลัว ไอ้หญิงไปไหน จะให้มันมาถ่าย มาผลัก นี่ถ้าไม่โกดันนี่น่าจะหล่นนะ หล่นไหม
แม่แม่แล้วช่องนั้นมาจั่วเมื่อกี้
นะ
ว่าช่องนั้นไม่เข้ามาจั่ว
หญิงแม่ผลักแล้วแต่ว่ามีแม่มีความรู้สึกไปผลักดูก่อนไหม
หินหินขยับด้วยหินขยับ
ผมรู้สึกว่าขี้โม้ยตายขี้คนก็มันเลอะเทอะ
ใส่ ถ่ายเดี๋ยวยายลงไม่รู้นะ
แม่บอกหินขยับเลย
โอ้โห เดี๋ยวลูกว่าดีกว่า
อ่ะมันอย่า
อุ้ย อุ้ยเราเห็นเหมือนในนั้นเลยเมื่อกี้
อ่ะอย่าลงไป ระวังนะลื่นนะ
อะไรอยู่
อ่า
มันไม่มันไม่อันนั้นหรอกเรานึกว่ามันค้างอยู่ในเจีย
นั่งนี่ เอามาผลักสองคนดูที่ว่าจะหล่นไหมสองคนแล้วนะ
ลูกหลานใครอ่ะ
ลูกหลานในแรง
นายแรงคือใครอ่ะ
ในแรงคือ
เขาบอกว่านายแรงนั่นอ่ะอืมอะไรวะ มันมันกลายเป็นหินเหรอ
ไม่ใช่
ไม่
ในแรงอ่ะ มาแบบว่ามาขายของอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พาสมบัติมาเยอะ แล้วก็มาแบบพายุอะไรแบบเนี้ยเรือแตกแล้วก็เอาสมบัติมาซ่อนไว้ใต้หินนี้
ไม่เขาบอกว่าเนี่ยหัวในแรง
นี่เหรอ
เออ
นี่คือหัวนายแรง
ไม่รู้ ใช่ ไม่รู้ว่าไม่ว่าไม่ไม่รู้ว่ายังไงอะแต่เขาบอกว่าเนี่ยคือหัวหัวในแรง
เหรอ
ใช่ มันกลายเป็นหิน
จริงเหรอ
จริงอ่านมา
แต่ แต่เขาว่าสมบัติอยู่ใต้นี้นะ
ใช่แล้วเนี่ยก็คือหัวในแรง
จริงเหรอ ไหนก็ลองผลักดู ถ้าเราเป็นลูกหลานหัวนายแรงก็จะมีความรู้สึกนะ
<laughs> มีความรู้สึกว่าเมื่อกี้
ไม่ตอนผลักคนเดียวมีความรู้สึก
ขี้หมวยตายใหญ่
ไม่โม้เรื่องจริง <laughs> เรื่องจริงไม่โม้มาเร็ว
แล้วมันไม่เอา
ไม่ได้โม้เลย ดูหาว่าเราโม้ซะเรา
นี่สวยมากเลยนี่ถ่ายตรงนี้ไอ้อย่างนี้
มันไม่มีอะไร
อย่าลงไป
ถ้าเกิดว่า ไม่ยืนตรงนี้แล้วถ่ายรูปสวย
ไม่มันมีลงตรงนู้นได้ไง
อย่าลงไปเดี๋ยวตก
มันมีทางลงตรงนู้นได้ ลงไปถ่ายรูปตรงนู้น
ได้ได้ลงได้ทางนู้นแต่ว่า
นู้นเห็นไหมน้องเขาลงไปตรงนู้นแล้ว
ถ้าตกก็ตาย
เดี๋ยว
น้องเขาเดินลงไปถ่ายรูปตรงนู้นเลย
นู่นนู่นนะ
เราต้องไปแต่ว่าเราต้องเดินไปทางนู้น
เนี่ยเจ๊กล้วยมาผลักดูแล้ว แล้วก็ไม่ลงนะคะ แสดงว่าเจ๊กล้วย เนี่ยไม่ใช่ลูกหลานหัวนายแรงค่ะ โอเคค่ะ